ตามไก่ย,ย่างอะคะ่ะหม้อไก่ย,ย่างอันนี้ปาิมวัฟ้าป่องตามหม้ออร่อยนะคะยายนงเที่ยงสามสิบนาทีเนาะเวลาก็เร็วเร็วนะคะปะติมทำตามเวลานะคะเวลาเร็วมากนก็ใจเย็นๆเนาะดื่มน้ำดื่มชาก่อนนะคะเดี๋ยวปติมไปชงกาแฟให้ดื่ม อยากทานข้าวด้วยเนาะพื้นบ้านแ่ะแก้มหอยหอยจูบเนาะจิ้มได้หอยค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับค่ะ พื้นบ้านแล้วไม่เห็นคอมเมนต์เนาะแต่ตอนนี้เห็นแล้วนะคะเมื่อวานป้าติ๋มพยายามหลายรอบเที่ยงครึ่งป้าติ๋มพูดปิดอีกแล้วเ <laughs> ที่ยงครึ่งนะคะย,ยินดียินดียินดีต้อนรับนะคะ <c oughs> คนแรกเป็นคนที่สองนะคะยินดีต้อนรับค่ะช่วงบ่ายนะคะ ปฏิเสธไม่ชำนาญนะคะวันนี้วันจันทร์ที่สิบเอ็ดนะคะมีนาค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับค่ะ ลืมกดเยืยนยันเอาสดๆสนี่แหละค่ะเนาะเยี่ยมเย็นให้กำลังใจปติมนะคะปะติมคิดถึงเด้ออยากทานข้าวด้วยเนาะ คิดถึงทุกๆท,ท่านเลยเนาะปาติมรักรักรักนะคะทุกคนคิดถึงทุทกๆท,ท่านเลยเนาะ,ะปาติมรักรักรักนะคะทุกคนเสียงปาติมดังไหมคะทุกคน ตอนเที่ยงแล้วเนาะนะคะทุกคนเทีย่ยงครึ่งเวลาเพื่อนๆทำงานก็าพักผ่อนกินข้าวเนาะเวะมาทานส้มตำกับปลาจิ๋นนะคะตบท้ายด้วยแตงโมนะคะแตงโมสุกนะคะ สวัสดีจ้าสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับค่ะว่างไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็ขึ้นบ้านหาเพื่อนๆดีกว่าเนาะพูดคุยนะคะ ขึ้นบ้านว่างไม่รู้จะทำอะไรนะคะก็ขึ้นบ้านหาเพื่อนๆดีกว่าเนาะพูดคุยนะคะดีกว่าเนาะ ดีนะคะคุณชำนาญน,นะคะคุณบุญมีนะคะคุณเข้ามาเป็นคนที่สองคิดถึงนะคะปนะปิมมีทุกอย่างเลยนะคะอินเทอร์เน็ตคิดถึงทุกทุกท่านเลยเนาะ ปติมรักๆักกักนะคะทุกคนแล้วไม่เห็นคอมเมนต์เนาะแต่ตอนนี้เห็นแล้วนะคะเมื่อวานปติมพยายามหลายรอบนะจ๊ะนะจ๊ะนะจ๊ะน้องปติมมีทุก พื้นบ้านบสวัสดีนะคะคุณชำนาญน,นะคะคุณบุญมีนะคะคุณเข้ามาเป็นคนที่สององนะคะก็ตามใส่มามะม่วงนะคะอร่อยมาก เที่ยง30นาทีเนาะ<ฮ>เวลาก็เร็วเร็วนะคะปฏติมทําตามเวลานะคะเวลาเร็วมากสวัสดีค่ะพบปะพูดคุยคะ่ะวันจันเนาะปฏติมก็มาจนเที่ยงนะคะ เพื่อนนะคะวันนี้ป้าติมก็มาแล้วนะคะพอดีไปดีนะคะ,ะ,คะเพื่อนๆใครผ่านไปผ่านมานะคะก็เชิญน,นะคะเชิญะคะ แก้มหอยหอยจูบเนาะก็ด <c oughs> จิมได้หอยนะจ้านะจ้านะจ้าโอเ,เลี้ยงก็มีเนาะเยน็ยนๆนะคะน้ำแดงเยน็ยนๆก็มีนะคะประจิมรอนะคะชํานานนะคะวันนี้วันจันทร์ที่สิบเอ็ดนะคะ มีนาเสียงปติมดังไหมคะทุกคน สวัสดีจ้ามื้อเที่ยงนะคะเยี่ยมเยียนให้กำลังใจปติมนะคะปะติมคิดถึงเด้ออยากทานข้าวด้วยเนาะ,ะ,ะขาเกจบขาวน้อยๆนะคะถูกกันเ พื้นบ้านรอร่อยผักกระเจตผักขาวน้อยๆน,นะคะถูกกันผักกระเจตคิดถึงอยากกอดกอดกอดนะคะรักๆนะคะทานข้าวเที่ยงหรือ,อยังเนาะก่กานนะคะวันนี้ก็มาตอ่อสัญญาณก็จะสะดุดสะดุดอีกแล้ว สวัสดีจ้าสวัสดีนะคะยินดีต้อนรับยินดีต้อนรับค่ะ ก็ลืมกดเย็นยันเอาสดๆสนี่แหละค่ะเนาะ